โอเคนะครับ จัดของใหญ่มาอีกแล้วนะครับ มาแล้วเช้านี้ นานๆที นี่ ใช้ประมาณโลกว่าแน่นะครับตอนนี้ ดู ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เหยื่อดูเหยื่อนะครับ นี่ ดูเหยื่อนะครับ เห็นไหม เต็มคอเลย นี่เหยื่อ นี่กบยางไซเดนนะครับ ถ้าใครสนใจกดดูในตะกร้าได้เลยนี่ ดู นี่เท่ากับแขนมือนะครับนี่โหจะโตหน่อยนะครับนี่ โอเค ฝากด้วยแต้มต่อไป นี่หมาย นี่ โคตรสวย โอเคอุ้ย มองไม่เห็น โอ้โหในที่สุด ก็เจอจนได้นะครับ ตามหาปลาชะโดหลายวันนะครับนี่ ชะโดดำนะครับสีม่วงม่วงเลย นี่ กระเจียนะครับสไตเกอร์นะครับ นี่ ของนั่นเองนะครับ นี่ดู ติดแบบนี้ หลุดยาก แต้มแรกแต้มที่สองแต้มแรกปลาช่อนไซส์ใหญ่ แต้มที่สองปลาชะโดนะครับ นี่ โอ้ยประมาณสี่เกือบสี่แล้ว ประมาณนะ นี่เกือบสี่ เดี๋ยวไปชั่งที่บ้านนะครับ โอ้โห นานามีคนมีหรือยังนะครับนี่ เหยื่อย่างสไตเกอร์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับกดในตะกร้าได้เลย โอเคนี่ไหม โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อไป ตามล่าหลายวัน เช้านี้สำเร็จ นี่ไซส์3 โลกว่าแน่ โอเค โอเคนะครับอันนี้ปลาช่อนนะครับ นี่มาลุ้นดูว่าจะได้กี่โล นี่6 โลกว่าเอ้ย1 โลกว่านะครับดูให้ชัดเจน นี่ ถือว่าใหญ่อยู่2 แต้มวันนี้ ถือว่า2 แต้ม4 โลกว่าโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคนะครับกลับถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาชั่งดู มาเริ่มพร้อมๆกันนะครับว่า จะได้กี่โล โอเคนะครับมาลุ้นดู โอ้3 โลกว่า นี่ ไซส์นี้ 3 โลกว่าเช้านี้